บารมีรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายสีวันเกิดเสือนอนกิน บารมีปู่เสือ รวยง่ายรวยมาก อำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา เสี่ยงทายดูซิว่ามีวันเกิดของท่านหรือไม่ สีวันเกิดนี้มีวันเกิดใดบ้าง รวยง่ายรวยมากเกิดขึ้น นอนกินก็สุขสบายแล้ว คนเกิดวันแรก คนเกิดวันจันทร์ ความรักของคุณบริสุทธิ์ผุดผ่อง ดวงชะตาของคุณราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงใจของคุณช่างบริสุทธิ์ ความสุขความเจริญบังเกิด ดวงชะตาตกตำแหน่งสุขใส เจริญด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ช่วงชะตามีการต่อสู้กับคนรัก แย่งกันได้ดีเป็นเรื่องที่ดี ดวงชะตาปกปักคุ้มครองรักษากันและกัน ท่านยืนหยัดต่อสู้เพื่อคนที่ท่านรัก ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งสดใสร่าเริง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตา การน่ารังเกียจ การไม่อยากคบ บางใครบางคนก็ต้องหลบหลีก ท่านไม่ควรปะทะหรือเข้าไปพูดจาใดทั้งสิ้น ควรที่จะไร้เสียง ไร้วี่แวว ไร้เงา บาดแผลที่เกิดขึ้น การลบหลู่ การภพภูมิ สิ่งต่างๆที่ผิดพลาด การเหน็บแนม การล้อเลียน การเยาะเย้ย สิ่งต่างๆ การที่สิ่งเหล่านี้เข้ามาในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องหลบหลีก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตา ท่านหลบหลีกกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วท่านจะสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านมีเพื่อน อาจจะมีเพื่อนที่จริงใจ แต่โชคชะตามันก็อยู่กันได้ โดยไม่ราบรื่น ทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องเป็นตัวของตัวเอง ปกปักคุ้มครองรักษา อุบัติเหตุเพศภัยกับปัญหาต่างๆ ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง เดินทางไปอาจจะตกหลุมรักใครบางคน โชคชะตาสดใสร่าเริงแจ่มใสเป็นเรื่องที่ดี ท่านควรที่จะต้องแจ่มใสร่าเริงเข้าไว้ เพราะว่าความผิดหวังอาจจะเข้ามาในช่วงชะตาชีวิต มีความเศร้าโศกเสียใจนอนไม่หลับ มัวแต่วิตกกังวล ความตึงเครียด คุกคามกับปัญหาต่างๆ เรื่องเหล่านั้นโยนมันทิ้งไปซะ ความสมปรารถนาจะได้รับความสนุกสนาน ความยินดี ความพอใจ ความสะดวกสบาย สุขภาพ ร่างกายแข็งแรง มีความสุข มีความพอใจ มีความแจ่มใสร่าเริง คนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันพุธ ดวงชะตารักไร้เงาเกิดขึ้นในโชคชะตา จิตใจของท่านสดใสร่าเริงแจ่มใส ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านทำอะไรก็จะราบรื่นราบเรียบเป็นไปได้ด้วยดี จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ความประสบความสำเร็จบังเกิดขึ้นในโชคชะตา องค์เทพจะชี้นำทาง ชี้โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ความรักของคุณเหมือนถูกกำหนด รักไร้เสียงบังเกิด คำพูดคำจากับคนรักจะมีความนุ่มนวลนิ่มนวลเป็นอย่างมาก ความรักของคุณจะเกิดการต่อล้อต่อเถียงขึ้นบางครั้งบางคราว แต่ยังไงก็แล้วแต่ ดวงใจที่บริสุทธิ์เกิดขึ้นความผุดผ่องความบริสุทธิ์ จิตใจของคุณไร้เดียงสา ความสุขความเจริญโชคลาภเงินทองบารมีวาสนากำลังจะเข้ามา ธุรกิจการงานตำแหน่งหน้าที่การงาน จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ช่วงชะตากล้าได้กล้าเสียต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เป็นคนที่มีสติปัญญา มีเสน่ห์มีความแข็งแกร่ง มีแรงบันดาลใจในการกระทำสิ่งต่างๆแรงกระตุ้นบันดาล ความเป็นพ่อความมีสติปัญญาบังเกิด ความสุขความเจริญสดใสร่าเริง ชีวิตของคุณจะกลับมาสดใสอีกครั้ง ถ้าท่านเจอปัญหาเข้ามารุมเร้า เรื่องราวร้ายๆกำลังจะมาลายหายไปสิ้น สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเข้ามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตา ความสุขความเจริญตกตำแหน่งเหรียญใหญ่ ลาภที่ได้มาจะไม่คาดหวัง การได้ความช่วยเหลือจากผู้อื่นเกิดขึ้นในโชคชะตา เงินทองบารมีวาสนาถูกรางวัลที่หนึ่ง การเริ่มต้นการได้รับรายได้เพิ่ม การเริ่มต้นการกระทำในสิ่งที่รูปร่างแปลกใหม่ ธุรกิจการงานสิ่งที่ท่านไม่วาดฝัน จะสร้างเป็นเหตุ ทำให้ท่านรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายดาย เพราะฉะนั้นความรวยจะบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาท่าน คนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันศุกร์ ดวงชะตาของคุณช่างใสสะอาด จิตใจของคุณมีความสุขแช่มชื่น ไปไหนมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตา ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ แต่ช่วงชะตาอาจจะขาดจุดประสงค์ มีความสับสนในตนเอง ความสุขความเจริญท่านทำถูกต้องแล้ว มีความคิดแรงปรารถนาจินตนาการในหัวมีเมฆหมอก เป็นคนไม่มีสมาธิ มีความไม่แน่ใจ แต่ด้วยจิตใจบริสุทธิ์ห้าวหาญ เด็ดเดี่ยว ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ลักษณะท่าทางบารมีของท่านจะบังเกิด รวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ด้วยจิตใจของท่านบริสุทธิ์ สดใสสุดผ่อง เป็นจุดสิ้นสุดและเป็นจุดสิ้นสุดของวัฏจักร เป็นการทำให้สิ่งต่างๆมีความสมบูรณ์ พูนผลประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาของท่านอาจจะรู้สึกว่า ธุรกิจการงานสิ่งต่างๆกำลังจะเข้ามา มันมีความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน มันมีสิ่งต่างๆคอยอำนวยความสะดวก เวลานี้เป็นเวลาแห่งผลผลิตแห่งความงอกงาม คุณเป็นคนได้รับอบรมมาอย่างดี มีความพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ เป็นคนที่ได้รับความเจริญรุ่งเรือง จากความพยายามในอดีต ช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะเจออะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง สิ่งดีๆจะบังเกิด ดวงคุณดีอยู่แล้ว อำนาจบารมีวาสนา ความสุขความเจริญ ไม่ว่าจะมีปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า ปิดหูปิดตา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดวงชะตาเป็นไปได้ด้วยดี รับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย คนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันเสาร์ เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ดวงชะตาตกตำแหน่งความรัก ความรักของคุณได้เปรียบ เจอคนที่ใช่ เจอคนที่มีบุญวาสนา เจอคนที่ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินได้เปรียบนะครับ คู่ครองของท่านจะนำพาเงินหรือสินสอดเงินก้อนใหญ่ นำพาท่านไปอยู่บ้านคฤหาสน์ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับ แต่ดวงชะตาของแต่ละคนไม่เท่ากัน อย่าเปรียบเหมือนคฤหาสน์กันทุกคน แต่บางคนอาจจะได้บ้านเดียวนะครับทาวน์เฮาส์ก็หรูแล้วนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาถึงขั้นเขาเรียกว่านั่งเครื่องบินหรู first class นะครับ เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา เหตุการณ์กำลังจะเกิดความฟู่ฟ้า ฟุ้งเฟ้อ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองนะครับ เฮงรวยปังประสบความสำเร็จนะครับ ร่ำรวยนะครับ แต่ด้วยดวงชะตาท่านต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ก้าวไม้เท้าเกิดขึ้น อำนาจบารมีวาสนา นะครับผม ต่อสู้จนทำให้ท่านประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นไม่ต้องงองแงอะไรเลยทั้งสิ้น เพราะว่าโชคชะตาของท่านขึ้นอยู่กับตัวท่านเอง ท่านถือไม้เท้าอยู่ นะครับ สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับผม จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับ สิ่งดีๆนะครับ จะหนุนนำดวงชะตานะครับ จะทำให้ท่านอายุยืนยาวนะครับ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง คู่ครองท่านจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้มีความสุขต่อแต่นี้ไป นะครับ ความเฮงความปังกำลังจะประเดประดังเข้ามา จะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพบกับความสุข ทางด้านเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับ จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ว่าต้องยอมเขาหน่อยนะ ดุแรงอำนาจบารมีวาสนา ด้วยอำนาจบารมีวาสนาที่ท่านได้มาตั้งแต่อดีตชาติ จะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิด รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาของท่านค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่าด้วยอำนาจของท่าน จะจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเรียกว่าแซงทางโค้ง ทุกสิ่งทุกอย่างใครจะเข้ามาแข่งขัน ใครจะเข้ามาเจรจา ใครจะเข้ามาต่อรอง ท่านจะได้เปรียบ ท่านจะได้ต่อรองได้เปรียบ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ ท่านก็ไม่ควรที่จะต้อง จัดการกับใครบางคนนะครับ ควรที่จะต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาให้แก่ผู้คนเยอะแยะมากมาย เพราะว่าดวงชะตาของใครเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเมตตาเด็ก อย่ามาคิดว่าจะมาดูถูกหรือว่าจะเหยียดหยามใครบางคนไม่ได้เด็ดขาด บอกได้เลยว่าดวงชะตาแบบนี้มันมีอำนาจ ท่านต้องจัดแจงให้เป็นท่านต้องเป็นคนดี นะครับดุปังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านมีเกณฑ์เดินทางโยกย้ายไปต่างประเทศ อำนาจบารมีวาสนาท่านอยู่แดนไกล จะไม่มีใครสามารถขัดขวางอำนาจของท่านได้ ดวงชะตาดุดัน นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะครับจะพูดคุยจะเจรจาจะต่อรองจะซื้อขายที่ดิน ก็จะได้สมหวังเป็นไปตามนั้น จะมีความสุขด้วยบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคู่ครองจะสมหวังดังใจหมายจะเจอคนที่ใช่ คนที่มีอำนาจบารมีวาสนาจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่าน ส่งเสริมให้ท่าน หรือว่าจะเป็นแม่ซื้อนะครับหรือว่าจะเป็นคนที่เป็นแม่สื่อนะครับต่อรองเจรจานะครับทำให้ท่านสมหวังทางด้านเรื่องความรัก สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วคนเกิดวันนี้